ขอบคุณที่ทำให้รู้สึกแย่นะครับ แล้วก็ ขอโทษ ทุกๆอย่าง ขอโทษแทน เพื่อนผมด้วย ที่ทำให้ผิดหวัง โอ้โห ขอแค่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆผมด้วยนะครับอย่าลืมเพื่อนๆผมด้วยนะครับ ทุกคนเลยอะ อย่าลืมพวกมัน พวกมันก็ แย่ไม่ต่างจากผมหรอกครับ สองหมื่นคนดูพระเจ้าช่วย ขอบคุณมากนะครับ ก็ สู้กันต่อไป ยังไงครอบครัว โอฮาน่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกครอบครัวได้อีกไหมอ่ะ ผมก็ขอโทษทุกคนนะครับที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง กับคำว่าครอบครัวนะครับ ก็ ผมเข้าดูใน TikTok เนี่ย เข้าไปดูก็เห็นหลายๆคนผิดหวัง เสียใจ ผมก็ ก็ขอโทษไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลผมบอกเลยเดี๋ยวผมไปแน่นอน โอเคสามหมื่นแล้ว ขอบคุณมาก ไม่ไม่ร้องโธ่ ผมเติมตั้มมา <laughs> บ้าบอ บิกกี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> ไปจักรวาลอันกว้างใหญ่ ถั่วแระ ผมไม่ได้ถั่วแระผมตัวแปบ อร่อย เดี๋ยวเนี่ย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  ผม น่าจะดึกวันนี้น่าจะ ยันเช้า น่าจะยันเช้า ก็วันพอดีพรุ่งนี้ไม่มีคิวผม มีคิวเพื่อนๆ ผมกับบิ๊กพรุ่งนี้ไม่มีคิวได้พักนะครับก็น่าจะ ได้อยู่บ้านอาจจะเอาไปหาอะไรกิน ที่นี่หน่อยๆนะครับก็ อาจจะไม่ได้จับโทรศัพท์ เพราะวันนี้ผมจับเยอะมากเลยวันนี้ผมจับทั้งวันเลย ผมจับโทรศัพท์วันนี้เยอะมากหลายชั่วโมงมากนะครับ อย่าลืมพวกอาร์มซบอนดิวบิ๊ก ปกป้องนะครับ ก็ให้กำลังใจฝั่งผมได้ก็ให้กำลังใจฝั่งนู้นก็ได้นะครับ ก็มันมันพลาดไปแล้วมันผิดพลาดไปแล้วเนาะ ก็ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เลย โอเค เนาะประมาณนี้เนาะทุกคน ยังไงก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกอย่างเลย แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้ ผิดหวังกับคำว่าครอบครัวนะครับ สู้เว้ย เราแต่หน้าผมใสนะ ไว้เจอกันนะครับขอบคุณทั้งหมดสี่หมื่นเนี่ยอย่างน้อยก็ ให้รู้ว่า เลิฟผมนะครับ โอเค สู้ครับ บ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณมาก ขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะครับ จะโกรธผมก็ได้ จะเกลียดพวกผมก็ได้ ไม่มีอะไรแก้ตัวเลย ยอมรับผิด ทุกอย่าง อยู่ด้วยกันมาตั้งนานเนาะ ขอบคุณครับเจอกันทุกคนฝันดี พักผ่อน นะครับอาทิตย์นี้น่าจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ขอพวกผมพักใจกันก่อน ซึ่งช่วงนี้ผมหนักมาก ปีนี้ผมหนักมาก เจอกัน สวัสดีฮะ